สมบัก
ครับมื้อนี้มาสู่ขอ ลูกชายป้าแดง
ใช่เลี้ยง
ครับต้นตำรับแล้วนี่นั่นครับนั่น บายแล้วมือก็บายแล้วนั่นบายแล้วบายของบายหยังแล้วนั่นนั่น นั่น สู่ขอเพิ่น50ให้
52
ครับครับหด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 แม่หด
เอา
ให้เพิ่น 50 ให้เพิ่น50ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากได้หลาย
ถอกใส่หัวใส่โต้มันเห็นหยัง
เพิ่นก็ขออีกขออีกให้เพิ่นบ่ได้เว้าลำไร เอาเลย คันเราของปลาแดงนี่ก็ขามใหญ่ครับว่างขามเด้อ นั่นแม่เข้าโตสิ เพิ่นสิเปิดอยู่ตัวนี้ก็สิเปิดเนาะปลาเนาะ ปลาแดงตัวนี้เปิดเนาะ ตัวนี้ก็เปิดคือกันเนาะ
เปิดประตูได้ก็
กับสร้างตีก็มีแต่เว้าแนวนั้น กับคำหนาคุณหลังเด้อลูกเออไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ พรศักดิ์อยู่ กุหลาเพิ่นสิไปเลี้ยงไปเบิ่งเอา คือลูกคือหลานฮดยายฮด
หยัง
ครับยาย
ไปหากันเรียนไปดีเด้อ
ยายยายเราคำเราคูน
หากินยาเพิ่นปุ่น
ปลาแดงเราก็ยังบ่อยาก
อยาก
ถอดอยากถอนเราก็เสียดายของเราอยู่ แต่ว่ามือเลี้ยงนี่ก็ของแท้อยู่ดอกคนพิถีพิถันอยู่ ยาคู่ที่ละปลายาคู่ยาขวดที่ละ ว่าบ่ยาคู่ก็ยังว่า ยาคู่ยาคู่นมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยว แนวอื่นบ่เอาของเมาบ่เอาเด้ มันบ่อันนี้เนาะยายเนาะซะก่อน มันเฮ็ดมันคนก่อนจังไปนี่ครับตัวนี้เพิ่น ของป๋าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิด มันเปิดเพิ่นสิบอกดอกเพิ่นว่า มีแต่ได้เบิ่งได้แต่เบิ่งของเราเนี่ยบ่ได้จูงได้บายจักเทื่อ มายามใดเขาว่าเข้าไปก่อนเพิ่นว่า
ช่วยเล่านั่นโอ้ยบ่อึดแต่ประโยชน์แบบ
นี่แหละครับ นี่แหละครับแพ็คคู แพ็คคู แพ็คคูหา
อยู่อยู่อยู่
แพ็คคู52
อยู่
ครับต้นโตแข้งขา ครับ เพชรดำกับเพชร ดงกับเพชรดำ ครับ
ตัวนี้คนออกที่ทองโอ้ย
ครับตัวนี้มันเป็น
ที่ทอง
ครับครับคือกันแหละตัวนั้นมันสีอันนี้เนี่ยบานมันก็ได้ลามตัวนี้ ได้เกินครับขาหาง
เอาแม่เอาไปไว้ของเก่าวัน
ครับ
เอาลูกเขาไปไว้ของเก่าวัน
ก็ถือว่า เบิ่งบรรทายแพ็คคู่ ครับกล้วยหน่อยอายุปี2 เดือนหรือ3 เดือน ครับ
กำลังได้ปีหนึ่ง
ครับ
ตุลาครบปีนะปี
ครับ
ไปแม่
ครับ หลังจากตกลงกันแล้วก็เอา ขึ้นรถ พร้อมเดินทางโดยผู้เชี่ยวชาญในห้อยเพิ่น ในห้อยจิรพันธ์ ขึ้นก็บ่ยากครับบ่ยึดบ่อดอก ครับทั้งไทย ครับ ขึ้นแล้ว แพ็คคูครับ ของห้อยพรศักดิ์เพิ่น ครับนำส่ง รัตนบุรี ครับ ยืนดีๆยืนไปยืนมันเอา
เพชร ยืนนี่ลูก
ครับ
ขี่รถแล้วโอ้ยสนุกสบายเลย
ครับตัวนี้แม่เขาแม่ใหญ่
เออเดี๋ยวขี่รถแล้ว
ตัวนี้ ลูกของแม่เขาแต่ว่าก็ได้ลูกแล้วก็คือตัวนี้
เที่ยวต่างจังหวัด
ตัวเพชรดำทั้งรถนี่ล่ะ นี่เจ้าของฟาร์มครับ
ไปเด้อ กินยามันหวานเถอะ
ครับ ฟ้าแดงนี่ล่ะ
ยาพืช
ตัวตำรับ
เด้อ
ว่างขาม
อย่าดื้อเยอะ
ครับ
โก้งเลย
ขอกล้วยว่างขามครับบรรดูน
อยู่ดีเด้อ เป็นหาคนแท่งเลย
มื้อนี้เพิ่นได้มาสู่มาขอ เอาแม่ใหญ่ไป อยู่เด้อหล่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปอยู่กับพ่อใหญ่ติ กับเที่ยงนี้มื้อนี้ อัปเดตล่าสุดอยู่ อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ครับ เอา ลูกชายหัวหน้าพรศักดิ์มาส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับ นี่ครับเจ้าของฟาร์มเพชรดงดัง ครับ ฮอดบ้านฮอดเฮือนเพิ่นเกือบเที่ยงละก็เลยกินข้าว จักหน่อยก็จังสิเคลื่อนย้าย ครับ จักหน่อยจังสิกลับศรีสะเกษ เพราะว่า อำเภอศรีรัตน์ อำเภอรัตนศรีรัตนอำเภอรัตนบุรี สุรินทร์ก็ติดต่อกับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ครับ ฟาร์มเพชรดงดัง ครับหัวหน้าพรศักดิ์ กับพ่อเฒ่าพ่อตาเพิ่น กับสมาชิกใหม่ สองโตวเอามาจาก ฟาร์มวังขามปลาแดง กันทละลม ครับ ครับป๋าครับพอสวัสดีครับ
ไปทางไหน
มานำกันนี่ละ
สิกลับแล้วบ่
ครับครับถึงเมื่อแล้วพ่อ
ที่เขายิ้มแล้วบ่
โอ้ยจะมันยิ้มมันเต็มมา
ไปอยู่ดีมีแฮง
รัตนะก็จังว่ามา
อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ สมาชิกใหม่ของ ฟาร์มเพชรดงดัง กับนี่ มาพ่อหมองน้ำ ก็ถือพญาติเพิ่นเลยละ กล้วยกับน้ำนี่
ตามเวียกไปเวียกมันไป
ครับ ครับหน้าตา
<laughs> ว่าจะอยู่ซื่อๆได้เยอะ
ต้นโตเนื้อหนัง ครับ
อยู่บ่ได้
ครับ
งานบังคับ
ครับอยู่รัตนบุรีมื้อนี้ ริมห้วยทับทันนี่ละ เพิ่นว่าแถวนี้ท่วมเบิดน้ำนั่นเบิ่งหั่น
ท่วมด้วยเนี่ย
พี่แล้ว
ครับ
ขึ้นฮอดพี่แล้ว
ครับนี่แหละฟาร์มกำลังสิเฮ็ดคอก
เขาใช้ออกก็หายลิบคือกันเลยนี่
เฮ็ดคอกใหม่รองรับเพชรโด่งดัง
นี่มันอยู่มาถึงนี่
ครับ น้ำหลายอยู่ไสก็หลายพอปีนี้น้ำนั่น
แม่น
ครับ
ที่ไหลออกแล้วไว้ตกนี่บ่จักแกน
ครับ
ไหลออกก็ถูก
ห้วยกับอยู่บ่ไกลนี่เนาะห้วยใกล้ๆนี่เนาะ
แม่น
ครับ
มันบ่ไกลเลยใกล้ๆ
ครับ
200-300 เมตรนี่แหละ
อยู่รัตนบุรีครับเที่ยงมื้อนี้ อยู่ฟาร์มเพชรโด่งดังของหัวหน้าพรศักดิ์เพิ่นกับ
โอ้ 25 เมตรนึงอยู่เว้ย
ก็พ่อตาก็พ่อเฒ่าเพิ่น
ออกไปนี่
ครับ